สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน และรวมไปถึงแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับช่องรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสารสาระ ความรู้และที่สำคัญลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อยไม่ลงอย่างเด็ดขาดนะครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมมีความคืบหน้าในการแจกเงินให้กับโครงการคนละครึ่งเฟส 4 โครงการแจกเงินให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน และโครงการแจกเงินให้กับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง ผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เคยสมัครโครงการเราชนะ และรับเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่ง 3 โครงการนี้นะครับ วันนี้วันที่ 14 มกราคม ปีพ.ศ. 2565 คลังนัดประชุมด่วน เพื่อที่จะ เตรียมความพร้อมและอาจจะมีการเลื่อน การแจกเงินจากเดิมโครงการคนละครึ่งเฟส 4 คลังได้กำหนดแล้วว่าจะมีการแจกเงินให้ในเดือนมีนาคมและเมษายน วันนี้ จะมีการประชุม และอาจจะมีการเลื่อนการแจกเงินผ่านโครงการคนละครึ่งเฟส 4 และรวมไปถึงการแจกเงินให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน และรวมไปถึงแจกเงินให้กับกลุ่มเปราะบางที่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนรับเงินในโครงการเราชนะเมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับ ซึ่ง 3 โครงการนี้นะครับจะมีรายละเอียดอย่างไร โดยล่าสุดนะครับนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยว่า ในวันที่ 14 มกราคม 65 จะมีการประชุมร่วมกับนาย สุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรี ผ่านระบบออนไลน์เพื่อหารือถึงแพ็กเกจการช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชนคำว่าแพ็กเกจ ช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชนคืออะไรครับ คำว่าแพ็กเกจเนี่ยนะครับมันก็หมายถึงว่า จริงๆแล้วนะครับการแจกเงินเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 3 โครงการหลักๆ ก็คือบัตรคนจน แล้วก็แจกเงินให้กับผู้ที่เคยลงทะเบียนโครงการเราชนะด้วยบัตรประจำตัวประชาชน และโครงการคนละครึ่งที่รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในมือถือ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นแพ็กเกจการแจกเงินของภาครัฐที่มาแจกเงินให้กับ ผู้ที่ เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มคนจน กลุ่มเปราะบาง แล้วก็กลุ่มประชาชนคนทั่วไป อันนี้เขาเรียกว่าคำว่าแพ็กเกจนะครับ ก็จะแจกเงินแล้วก็จัดสรรปันส่วนให้ทั้ง 3 โครงการ แล้วก็แจกเงินให้ หรือเขาเรียกว่าอะไรครับผมให้เงินเนี่ยอาจจะเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างอะไรแบบนี้เขาเรียกว่าแพ็กเกจแล้วกันนะครับผม โดยการหารือนั้นนะครับในภาวะสินค้าราคาแพง จะมีการพิจารณาโครงการคนละครึ่งเฟส 4 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเพื่อออกเป็นแพ็กเกจรวมดูแลช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มเลยนะครับผมก็จะเป็นตามที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับส่วนที่จะมีการเลื่อนโครงการคนละครึ่งเฟส 4 เข้ามาให้เร็วขึ้นจากเดิมที่กำหนดจากเดิมมีนาคมถึงเมษายน 65 หรือไม่นั้นวันนี้จะต้องมารอลุ้นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ ทุกท่านก็คงจะทราบดีว่าข้าวของแพงขึ้น เป็นอย่างมากนะครับ บางส่วนก็บ่นกันว่าหมูแพงเหลือเกินช่วงนี้บางส่วนก็บอกว่าพอหมูแพงอย่างอื่นก็ขยับตามกันเป็นทิวแถวไข่ก็แพงไก่ก็แพงผักก็แพง เรียกว่า ของแพงขึ้นตามตูด หมูกันเป็นแถวเลยนะครับแต่ในส่วนนั้นเราก็ไม่ต้องไปวิเคราะห์เจาะลึกกันหรอกครับว่ามันแพงเพราะอะไรนะครับผมส่วนที่มีการเลื่อนโครงการคนละครึ่งเฟส 4เข้ามาให้เร็วขึ้นจากเดิมที่มีการกำหนดมีนาคมถึงเมษายน 65 นั้นหรือไม่จะต้องมีการหารือในรายละเอียดทางเรื่องระบบการลงทะเบียนการใช้งบประมาณและขั้นตอนต่างๆในการอนุมัติด้วย จะขยับโครงการคนละครึ่ง ให้โครงการออกมาเร็วเพื่อลดภาระ ค่าใช้จ่ายหรือค่าครองชีพที่ตอนนี้ ขยับขึ้นทุกส่วนเลยนะครับจะมีการหารือกับรองนายกในวันที่ 14 นี้กันก่อนซึ่งจะทำออกมาเป็นแพ็กเกจดูแลทั้งกลุ่มเปราะบางกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มผู้ที่มีโครงการคนละครึ่งเฟส 4 และ สมัครในแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นหมายความว่า ถ้าเปิดให้ลงหรือเขาเรียกว่าไงครับเลื่อนขยับโครงการมาเร็วขึ้นผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ก็สามารถเข้ามาลงทะเบียนได้นะครับผม และผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้เงินโอนเข้าเพื่อนำไปรูดซื้อสินค้าอุปโภค และบริโภคด้วยนะครับและผู้ที่เคยสมัครโครงการเราชนะด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ประมาณเดือนมีนาคมและเมษายนปี 64 ที่ผ่านมาก็จะได้รับเงิน เข้าผ่านบัตรประชาชนนะครับเพื่อนำไปรูดซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคด้วยส่วนวัน ที่จะขยับเข้ามานั้นจะ ขยับเข้ามาในเดือน กุมภาพันธ์นี้หรือเปล่าอันนี้จะต้องรอ หลังจากมีการประชุมหารือ จากกระทรวงการคลังในวันนี้ก่อนนะครับวันนี้ก็คือวันที่ 14 มกราคมนะครับปีพ.ศ. 2565 นะครับเป็นวันนี้แหละครับที่กระทรวงการคลังจะนัดถกและหารือเรื่องของโครงการทุกโครงการนะครับที่ออกมาเป็นแพ็กเกจที่ผมกล่าวไว้ก็คือบัตรคนจน แล้วก็คนละครึ่งเฟส4ทั้งคนเก่าและคนที่สมัครใหม่ รวมไปถึงผู้ที่อยู่ในโครงการเราชนะที่เคยสมัครด้วยบัตรประจำตัวประชาชนที่ธนาคารกรุงไทยออมสินและธกส.ก่อนหน้านี้นะครับผม วันนี้เราจะต้องมารอลุ้นกันอีกครั้งนะครับว่าจะมีการขยับการแจกเงินเข้ามาให้เร็วขึ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้หรือเปล่า ซึ่งคาดว่าโครงการคนละครึ่งเฟส4อันนี้คำว่าคาดว่านะครับผมคาดว่าโครงการคนละครึ่งเฟส4คาดว่าจะมีการแจกให้อีกคนละ 1,500 บาทนะครับแต่ในส่วนของบัตรคนจน โครงการเราชนะที่เคยลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนจะได้คนละเท่าไหร่นั้นอันนี้จะต้องมารอลุ้นกันในช่วงเย็นๆซึ่งเย็นนี้นะครับถ้ามีข่าวออกมาว่าโครงการนี้จะเลื่อนให้เข้ามาเร็วขึ้นหรือแจกเงินเร็วขึ้นหรือไม่ผมก็จะรีบนำข้อมูลมานำเสนออีกครั้งหนึ่งและในส่วนของถ้าเลื่อนเร็วขึ้นจะได้รับเงินคนละครึ่งเฟส4เท่าไหร่บัตรคนจนได้เท่าไหร่ผู้ที่เคยสมัครโครงการเราชนะในเดือนมีนาคมและเมษายนที่ผ่านมาหรือปีที่แล้วได้เท่าไหร่ผมจะรีบนำข้อมูลมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับรู้รับทราบกันนะครับอย่างไรแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้พอมีการแจ้งเตือนจากทาง YouTube เด้งขึ้นมาบนหน้าจอของท่านเมื่อไหร่ท่านก็เข้าไปรับชมรายละเอียดที่ผมจะมาอัปเดตในคลิปหน้าได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาแจ้งเตือนข่าวดีหรือบอกกล่าวข่าวดีให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ